สวัสดีครับผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีเกี่ยวกับนะฮะการแชร์หน้าจอเพื่อใช้ในการนะครับสอนงานหรือใช้ในการแชร์ให้กับเพื่อนนะครับที่อยู่ในกลุ่มLINE Group นะครับ จะได้เห็นหน้าจอเราเพื่อเป็นการบรรยายเพื่อเป็นการ present นะฮะซึ่งวันนี้ LINE นะครับได้มีการปรับฟังก์ชันที่จะทำให้เราสามารถนะครับใช้พื้นที่ออนไลน์นะครับในการประชุมในการ meeting นะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับนี่คืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้นะครับในการสอนงานได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการทำกันเลยครับง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับเข้ามาที่นะครับ ไลน์ก่อนนะครับเมื่อไลน์นะครับ จากนั้นครับเข้ามาที่ Meeting นะครับนะฮะ เราเข้ามาที่ Meeting นะครับ เราก็กดนะครับสร้าง Meeting นะครับหรือเข้าร่วม Meeting ก่อนครับ นะฮะโดยปกติแล้วนะครับเราจะอยู่หน้าตานี้นะครับ โดยปกติแล้วเราจะอยู่หน้าจอนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือในโหมดของการคุยกันนะครับในโหมดของการคุยกันหรือว่าการสนทนาปกติคือเราจะได้ยินแต่เสียงนะครับเราจะได้ยินแต่เสียงเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเห็นภาพได้ แต่วันนี้ LINE มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ครับเราสามารถนะครับที่จะ ส่งวิดีโอคอลนะครับเข้าไปในกลุ่มนะครับไปพูดคุยหรือไปบรรยายได้นะครับหรือเรานะครับจะแชร์หน้าจอของเรานะครับไปยัง ในกลุ่มเพื่อให้สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเห็นสิ่งที่เรากำลังบรรยายสิ่งที่เรากำลังพูดซึ่งนี่คือวิธีใหม่นะครับนี่คืออาจจะไม่ใช่ใหม่นะครับมันมีมานานแล้วแต่ว่ามันอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นนะครับไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มของ LINE แต่วันนี้ครับ LINE พัฒนาขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกคนใช้ LINE ในการ meeting นะครับใช้ LINE ในการประชุมหรือใช้ LINE ในการทำงานได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่นะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัส โควิดนะครับเพราะฉะนั้นคนคือการเว้นระยะห่างก็คือนะครับเราสามารถใช้ช่องทางออนไลน์ในการพูดคุยในการสื่อสารหรือการประชุมสัมมนากันได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันทำยังไงบ้างครับโดยปกติแล้วนะครับเราจะอยู่ฟังก์ชันนี้ใช่ไหม เราก็คุยกับสมาชิกครับมันก็จะมีสมาชิกนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับคุยกันนะครับก็จะมีเสียงนี่คือนะครับ คลื่นเสียงนะครับที่จะบอกว่าข้างในห้องนี้นะครับมีการพูดคุยกันนะครับจากนั้นมันก็จะมีคำสั่งตรงนี้นะก็คือการปิดไมค์ครับนะคำสั่งนี้คือการเปิดกล้องเปิดกล้องเพื่อให้เราเข้าสู่โหมด meeting นะครับอันนี้ก็คือลำโพงครับเราถ้าหากเราไม่ได้ยินนะเราก็สามารถกดหนึ่งครั้งเพื่อนะครับ สังเกตนะครับลำโพงตอนนี้นะครับมันจะเป็นเฉพาะตัวลำโพงไม่มีคลื่นกระจายออกมานะครับพอเรากดหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับตัวลำโพงนี้จะเป็นคลื่นนะครับกระจายเสียงออกมาครับจากนั้นนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของ media นะครับเราสามารถแชร์ media ได้นะครับนะฮะตรงนี้ ก็คือนะครับแชร์ ลิงก์นะครับเกี่ยวกับ YouTube เกี่ยวกับวิดีโอได้นะฮะตรงนี้เราก็สามารถค้นหาตรงนี้ได้ หรือนะครับเราเข้าไปที่ YouTube แล้วนะครับ เราก็ไป Copy ลิงก์ครับ จากนั้นนะครับมันจะแชร์มาให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแชร์หน้าจอก่อนดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราสามารถแชร์หน้าจอได้นะครับ ที่เราจะแชร์หน้าจอได้นะฮะเราจะต้องเข้าโหมดนะครับเข้าโหมดของ Meeting ก่อนนะครับ ก็คือการเข้ามาที่โหมดนี้ครับ เราต้องเปิดกล้องก่อนนะฮะเราเปิดกล้องครับ โอเคครับ แล้วก็กดนะครับ ตกลงหนึ่งครั้งครับ เพื่อทำการเปิดกล้องนะครับ กดตกลงหนึ่งครั้งครับ เพื่อทำการเปิดกล้องนะครับทุกคนก็จะเห็นกล้องผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับ จากนั้นครับให้เราแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งครับ แล้วเราให้ทำการปิดกล้องครับนะฮะเพราะว่าเราต้องการแชร์หน้าจอ เราไม่ต้องการแชร์หน้าเรานะครับ ไปยัง ผู้คนที่อยู่ในห้องนะครับ เรากดปิดกล้องครับกดปิดกล้องปุ๊บเห็นไหมครับ เรากดปิดกล้องแล้ว กล้องก็ไม่โชว์เลยนะ จากนั้นนะครับเราจะแชร์หน้าจอครับ เราจะแชร์หน้าจอครับ ตอนนี้ให้เราแตะที่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณไหนก็ได้แตะตรงนี้ครับหนึ่งครั้งครับ แตะปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะโผล่นะครับคำสั่งขึ้นมา ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ นะฮะแตะครั้งครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะ รูปมุมนี้นะครับ รูปมุมนี้นะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมอาจจะบังอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมขยับตัวผมมาอีกนิดนึงนะฮะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็น นะฮะ โอเคครับ แตะหนึ่งครั้งครับแตะหนึ่งครั้ง ฮะ แตะหนึ่งครั้งครับแล้วเราจะเจอรูปนี้นะรูปนี้นะครับเนี่ยเราแตะขึ้นมาครับปุ๊บ แล้วเราแตะครับให้เราเลือกเป็นนะครับเลือกเป็นตรงนี้นะ แชร์หน้าจอครับเนี่ยเลือกตรงนี้ครับ แชร์หน้าจอแล้วก็นะครับกดเริ่มต้นเลยครับกดมาที่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะเข้าโหมดแชร์หน้าจอแล้วครับหน้าจอมันอาจจะดำหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมคืนสภาพแป๊บหนึ่งครับ ปุ๊บโอเคนะ ได้ไหม เข้าสู่โหมดแชร์หน้าจอแล้วได้ไหม ไม่ได้ เข้าสู่โหมดแชร์หน้าจอแล้วมันไม่ไป โอเค ไปแล้วครับนะฮะ โอเคนะเมื่อกี้สายอาจจะสายสัญญาณนะครับสายในการลิงก์สัญญาณอาจจะหลวมนิดนึงนะครับจากนั้นครับเราก็เข้าสู่โหมดแชร์หน้าจอแล้วครับเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังเข้าสู่โหมดแชร์หน้าจอครับให้เราดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับให้เราดูตรงนี้นะมันจะมีกลุ่มปุ่มนะครับ วงกลมนะครับแดงๆนะครับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมครับกระพริบอยู่แสดงว่าเรากำลัง record หน้าจอแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในห้องไลน์ได้เจอได้เห็นหน้าจอของเรานะครับจากนั้นเราสามารถที่จะ present หรือสอนงานได้ครับซึ่งในโหมดการแชร์หน้าจอของไลน์นี้นะครับมันจะมีตรงนี้นะมีปากกาครับ เราสามารถเอาปากกานะครับแตะที่ปากกาหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับสีที่เราจะใช้ในการเขียนแล้วก็ขึ้นนะครับขนาดของแปรงนะครับขนาดหัวของแปรงนะครับที่จะใช้ในการเขียนนะฮะเช่นนะครับเรากำลังบรรยายเรื่อง สมมติว่านะครับเดี๋ยวผมยกเลิกนะ ผมจะบรรยายเรื่องนะครับการนะครับใช้งานแอป ibitPaint นะครับซึ่งนะครับ เวลาที่ให้เปิดแอปขึ้นมานะครับทุกคนไปกดที่ตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วผมจะใช้เมาส์ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะครับไม่มีตัวนี้นะ ไม่มีเพนนะครับไม่มีปากกาที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์หรือ iPad ของท่านนะครับท่านก็ใช้โหมดนี้ครับโดยการแตะมาที่ ปากกาตรงนี้นะครับปากกาตรงนี้ฮะแตะมาที่ปากกาตรงนี้แล้วก็แตะจิ้มไปครับแล้วก็เลือกสีครับเลือกสีนะ จากนั้นครับเราก็เอาไปเขียนเลยครับเนี่ยนี่คือวิธีการใช้งาน ibitPaint ครับเห็นไหม นะฮะแล้วก็ให้เรามาเริ่มที่ตรงนี้ครับเราก็วงไว้ตรงนี้ครับ นะฮะเวลาเราจะพูดถึงตรงไหนครับเราก็สามารถเอาตรงนี้ครับไปเขียนได้นะฮะถ้าหาก เส้นปากกาที่เราเขียนมันใหญ่ไปครับเราก็ปรับเนี่ยให้มันเล็กลงประมาณนี้เห็นไหมดูเส้นนะครับ เราต้องการเปลี่ยนสีล่ะครับเราก็เปลี่ยนสีครับ เห็นไหม แล้วทีเนี้ยเวลาที่เราต้องการลบอะครับเราก็กดมาที่ตรงนี้ครับ กดมาที่ตรงไหนฮะตรงนี้นะ ครับตรงนี้ครับกดปุ๊บเห็นไหมหายไปแล้วจากนั้นเราก็เข้าโหมดนะครับทำงานได้เลย นะฮะ เข้าโหมดทำงานได้เลยปุ๊บเนี่ยประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็สอนให้ปกติเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ฟังก์ชันนี้ในการแชร์หน้าจอนะ ก็คือบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะ เนี่ย บริเวณนี้นะครับ มันจะแตะไม่ได้มันจะสัมผัสไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรครับคืออาจจะเป็นข้อ ผิดพลาดของระบบเขาหรือเปล่าแต่ว่าโอเคเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับเราแตะไม่ได้เราก็หาวิธีอื่นในการใช้งานมันเอานะครับนั่นนี่คือข้อด้อยนะครับของมันนิดนึงแค่นั้นเองนะฮะก็เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการนำเสนอในการแชร์หน้าจอสอนงานนะครับได้นะฮะ ซึ่ง นะครับ ซึ่งมันก็สามารถทำให้เราสามารถพูดคุยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราอาจจะใช้วิธีการแคปหน้าจอส่งเข้าไปในห้องส่งเข้าไปในห้องเนี่ยซึ่งมันทำให้นะครับคนดูฮะ ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราบรรยายแบบนี้ครับบรรยายแล้วก็เนี่ย เขียนไปด้วยครับเขียนไปด้วยองค์ประกอบของงานออกแบบนะครับนี่คือ head อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่คือรายละเอียดนี้นะครับจากนั้นเราก็ลบไปแล้วก็เข้าไปหน้าใหม่ครับ โอเคไหมนี่คือวิธีการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากนี่ลองทำดูนะครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่า ฟังก์ชันนี้ของ LINE ครับสามารถใช้งานนะง่ายและทำให้เราประหยัดเวลาครับโอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ